สวัสดีค่ะ ดิฉันนางชัญญาณัฎฐ์ แย้มแสง เป็นประธานชุมชนของตลาดเก่าลำปำมีอาชีพเนี่ยค้าขาย การที่เราเป็นประธานชุมชนเนี่ยคือต้องการให้ชุมชนเข้มแข็งเรามีศาลาที่หลัก ซึ่งทุกคนรู้จัก เรามี เอกลักษณ์ของ สมัยรัชกาลที่5ฐานได้มาขึ้นเรือที่ลำปำค่ะแล้วก็ได้ท่องเที่ยวกับชาวบ้าน ตรงนี้มันเป็นความภาคภูมิใจของคนลำปำค่ะ ชุมชนของเราเนี่ยเป็นชุมชนที่ว่ามีอัตลักษณ์ที่ว่าหนึ่งมีศาลาไทยสองมีร้านอาหารแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อาชีพของชาวบ้านของตลาดเก่าลำปำเนี่ยจะเป็นเมฆาเดิมๆเนี่ยตลาดเก่าลำปำเนี่ยจะอาชีพหลักก็คือหาปลา จนถึงปัจจุบันนี้ชาวบ้านก็ยังหาปลาอยู่เหมือนเดิม มันเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านค่ะ แล้วก็ส่วนหนึ่งในการหาปลาแล้วเนี่ยเราก็ยังมีอาชีพเสริมคือการค้าขายนั่นคือวิถีชีวิตชุมชนในลำปำนะคะ ทางเทศบาลเนี่ยได้ ส่งเสริมโดยการที่ว่าให้ชุมชนเนี่ยมาขายของมีการเติบโตขึ้นในระดับหนึ่งแต่ว่าเรามามีปัญหาตอนแต่ว่า เทลำปำเนี่ยมันเป็นเทลับน้ำแล้วก็มันเป็นเทลุม ซึ่งพอว่าคนตกหรือดื้อฝนเนี่ยมันทำให้น้ำเนี่ย ขึ้นท่วมบ้านคน จนว่าเราขายของไม่ได้ค่ะ มันเป็นปัญหามาตั้งนานแล้วค่ะ แต่ก็ตอนนี้ก็คือ ก็ยังมีการขายอยู่ค่ะ ชาวบ้านก็มานั่งขายอยู่ริมพานนะคะ ซึ่งส่วนมากจะเป็นข้องพวกปลาสดแต่ว่าเขาออกเรือหาปลา เพราะว่าอาชีพของคนลำปำก็คือออกเรือหาปลาเรายังมีตัวเด่นตัวดังของเราก็คือกุ้งแม่น้ำนะคะ ซึ่งกุ้งแม่น้ำของเราเนี่ยมีรสชาติที่ว่าหวานแล้วก็ มันกินแล้วฟินเลยอะค่ะ จริงๆแล้วแต่ว่าได้เกิดร้านอาหารเนี่ยเพราะว่าคน ข้างนอกน่ะมาเที่ยวนึง มันเป็นหาดแล้วก็ มันมีความสวยงามของธรรมชาติ โดยแต่ว่าเรา คนในชุมชนไม่ต้องลงทุนทำอะไรเลยแค่ว่ารักษา ระบบนิเวศไว้ตรงนั้นนะคะชาวบ้านเนี่ยก็เกิดไอเดียขึ้นมาว่าเราน่าจะมาขายของขายของกินขึ้นมาค่ะ วัตถุดิบก็เอามาจากในชุมชน เมนูส่วนใหญ่ก็จะเป็นแต่ว่าหลักๆก็คือกุ้งแม่น้ำต้มยำหรือว่ากุ้งเผา กุ้งอบเกลือนะคะจะคือพอเราได้กินตรงนั้นเนี่ยมันจะ มีความรู้สึกว่าอร่อยแล้วก็สด